มาตามเจ๊แขกอีกนะครับ แล้วก็เห็นเจ๊จินดา อยู่ใกล้ๆกัน <laughs>
แม่นอยู่บ่
เบิ่งคลิปเจ้าของเขาเจ้าเพิ่นเอาไปเจ้าของไปร่วมกันเลยมาทักเบิ่ง
อะ
โอ
เจ้าของ
เบิ่งเจ้าของมาว่าที่ไหนครับ
เบิ่งเจ้าของ
ก็มีฝ่ายน้ำเนาะว่าที่เนาะ
อ๋อเฮ็ดฝายให้ปู
เฮ็ด่ไฟให้ปู
ครับ อันคือ
จ้าเพิ่นได้ปลูกให้คนมาวัดมาว่านอะไรเฮ็ดซอยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่ทัน
เจ๊แขกคือว่าได้ข่าวว่าได้ตัวไม้บ่ครับ เห็นอยู่ไสเนาะคือว่าเห็นอยู่ต้นไม้
ตัวไหม อ๋อเห็นมื้อเช้านี่
เห็นอยู่ไสครับ
เห็นอยู่ต้นเก่าหั่นล่ะ
ต้นใดเนาะครับต้นไหน
ตะแบกหั่นล่ะ
ต้นตะแบกเต
ต้นตะแบกเป็นต้นเก่าบ่เจ๊
จ้าต้นตะแบกแบกเงินแบกทองคือเก่าหั่นล่ะเฮา
ต้นตะแบกแบกเงินแบกทองนะครับเจ๊แขกนะครับ
ได้แบกอีกบ่งวดเนี่ย
เราเห็น
ต้นตะแบกแบกเงินแบกทอง
ได้แบกอีกบ่ ว่านนี่ หาเบิ่งบ่เห็นจังซั่นก็บ่เห็นไปเบิ่งต้นใดก็บ่เห็น
เมื่อวานหาแล้วบ่เห็นบ่ค่ะ
บ่
เมื่อนี้เห็นแล้ว
มื้อนี้เห็น เห็นแล้วมื้อนี้แต่ว่าเห็นตัวเดียวเลย
หืม
เห็นตัวเดียว
เห็นตัวเดียว
แม่น
ไม่
เห็นตัวเดียว
จักสิเอาอิหยังใส่ แต่ว่าเบิ่งข้างๆเบิ่งแค่นึงก็
ค่ะ
คือมีเลขหาตัวน้อยๆอยู่เทิงหน้านี่
เห็นตัวใดครับ
หาแปดบ่
ตัวแรกครับ เห็นตัวใด
เห็นเลขแปด
เห็นเลขแปด เห็นเลขแปดเนี่ยชัดเจนนะป่ะครับ
ชัด
ชัด
แต่ว่าไปถ่ายรูปบ่ติด ถ่ายรูปมาขยายเบิ่งจั่งใดก็บ่เห็นแต่ไปเบิ่งด้วยตาเห็น ว่าหันมัน
อ๋อ
ที่หยังก็ล่ะ
อ๋อ มองด้วยตาเห็นเนาะ
เออหันเพิ่นก็มาถ่ายเอา
อ๋อครับ เห็นเป็นเลขแปด
ของมนตการมนตการเพิ่นก็ไปถ่ายเอาอยู่บ่หันพาเพิ่นไปถ่ายอยู่
เจ๊เว้าอันดังๆจักน้อยนะคะ
เห็นเป็นเลขแปดตัว
เรื่อง
บ่ได้ยินนะ
เดียวเนาะ
<laughs>
บ่แห้งเดี๋ยวเพิ่นสิหัวขวนเฮาล่ะ
บ่หัวแล้วเนาะเข้าเจ้าว่าโอ้ยเจ๊เว้าดังๆฟังชัดดีหากรตัวเลขอะ เขาหานี่ก็สิขอโชคนำ
ได้เลขแปดวันนี้น่ะเห็นเลขแปดตัวเดียว
อ๋อ
ค่ะ
อันรอบก่อนเราเห็นหรือบ่
อ๋อก็เพิ่น
งวดก่อนนี่เห็น 39
เห็นตัว
เมื่อก่อนเห็น 39โอ้
ตรงๆเลย ตัวเดียวเลย
ค่ะ เนาะ
ตัวเดียวเลย39อ่ะ
แม่นเพิ่นบ่ปิดบ่บังเลยคันให้เพิ่นให้เลย
ค่ะ
ปู่น่ะปู่อยู่นี่ปู่ภูมิเพิ่นอยู่นี่แหละเพิ่นดีอยู่
ค่ะ
เก่งอยู่ ให้มาแม่นเป๊ะเลยตัวเดียว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
งวดนี้เห็นเลขแปด
หากรกับหานี่เห็นคือกันเลยแมันบ่แบบว่ามากก็เห็นชัดเลยคือจะว่าหากรจะว่าเจ้าเห็นชัดเลยเห็นไหม
จ้ะ
หานี่ก็เห็นชัดคือเก่า
มือ เลขแปด
แต่เห็นตัวเดียว
กับเลขหาตัวน้อยๆอยู่ข้างหน้า
โอ้มี
อ๋อ
สิแม่นบ่ไปเบิ่งเอาแต่ว่าเลขแปดตัวใหญ่ตัวงาม
เลขหานำบ่
เลขแปดอย่างงามเลย
เลขแปดยางงามยางชัด
แปดยังงาม
ค่ะ
แม่นต้นยางเบิดล่ะค่ะอยู่นี่ส่วนมากมันจะต้นยางนะต้นยางนาเนี่ยกับต้นตะแบก
ค่ะ
ภาษาลาวเรียกต้นเปือย
ต้นใดครับเห็น
ภาษาไทยเรียกตะแบก
ค่ะ
เรียกข่อยพายผูกแขนไปผูกให้เพิ่นละมื้อเช้าเนี่ย
เห็นต้นไหนครับต้นตะแบก
เอาบ่
แล้วบ่ผูกแขนเพิ่นบ่ว่ามื้อวานนี่หาจังได๋ก็หาบ่เห็นบ่เปิด
อ๋อนี่บ่ นี่บ่ครับต้นตะแบกอยู่หน้าศาล
เจ๊คือบ่พาไปเบิ่งเนี่ย
บ่เปิดหูเปิดตาเลย
แม่นบ่
เจ๊
ฮะ
พาไปสี่เบิ่ง
อยาก
ต้น
บ่ได้บ่
เบิ่งอยู่บ่
ตะแบกอยู่หน้าศาลนี่บ่
มีคนเฝ้าแผงอยู่บ่
แม่นแม่นไปเบิ่ง มีอยู่จ้ะ
อ๋อ
โอ้ยรบกวน
หืม
เห็นบ่เนี่ยว่าเห็นเลข8เนี่ยพวกแก้วเบิ่งด้วยตาดูตาดีบ่เนี่ยเลข8เลขเก้าเพิ่นก็ยังอยู่เนี่ยข้อยเห็น39เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเลขเก้าเนี่ยเลข 3แม่นเห็นอยู่นี่ล่ะต้นนี่ล่ะ
อ๋ออันเก่านะ เอาเลข 8คือชัดแท้
เนี่ยสามนี่เลข8ยังว่านี่น้อยๆคือเลข5บ่เนี่ยคันเลข 5มันก็เขาเลขข่อย58แล้วที่พวกแก้วมาสัมผัสข่อยมื้อนั้น
บ่ บ่แม่นคนเขียนไว้บ่ครับ
จักแล้วจักไผสิมาเขียนแล้วข้อยก็บ่ฮู้แล้วข้อยก็เห็นจัง
คือ อืม
โอ้มังนี่บ่
ซี่แล้ว
แต่ว่าให้รู้เบิ่งแนะนำมัน เป็นโดยธรรมชาติบ่
ก็ธรรมชาติก็ลูบ
โอ
ที่เขาก็ลูบเพิ่นเขาก็ขอเพิ่นเขาก็ลูบเพิ่นขอเพิ่น
้อ๋อครับธรรมชาติครับ บ่แม่นคนเขียนไว้บ่แม่นคนเขียนไว้
ข่อยบ่ฮู้จักแล้วไผเขียนบ่เขียนที่แน่ๆข่อยบ่ได้เขียนข่อยเห็นชัดๆ
บ่แม่นครับบ่แม่น บ่แม่น
มังนี่เนาะเจ๊
ข่อยเห็นจังซี่แหละ
บ่แม่นคนเขียนไว้ครับธรรมชาติ
พวกเจ้าเห็นเป็นตัวใดสันผู้เลข8 งามหลายเห็นบ่เลข5งามบ่นี่
8ครับ 8ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ยเลข5ก็งามกองเพิ่นคือชัดแท้ว่านี่แม่
อืม
นี่เลข 939ที่ข่อยเห็นงวดที่แล้ว
นั่นแหละ
ค่ะ
นั่น นั่นล่ะ ข่อยพาผูกแขนมาผูกให้เพิ่นแล้วข่อยค่อยเห็นเนี่ย
8 โอ้ต่อฝ่ายบุแขนเนาะ
เพิ่นนั่นเบิ่งจังไดก็บ่เห็น
โอ้ครับเห็นเลขต้นไม้ครับเลขเด็ดครับ
เอาดูเลขเด็ดค่ะส่องเลขเด็ด
ครับ
ลองเลขเด็ดเห็นเลข8 กับเลข 5 ค่ะ
ครับอยู่ต้นตะแบกนะครับเห็นชัดเจนเลย
ช่างแขกพารวย
เอานะครับผม นะครับ
มาเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใด
นี่ล่ะ
เอามาแล้ว
ที่เห็น
ไปเปิด
ครับผมนะครับ
คือเจเนี่ย
โชคเปิดลาภเดินขออนุญาตบัตรข้ามปูเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
นักเสี่ยงโชคเดินมาเห็นมาแล้วครับ เอา
ที่แรกว่าเห็นเลข 8 เจว่าเห็นเลข 8โอ้ย8เห็นชัดอีหลีนะเจเห็น
เจ้าป่าเจ้าเขาลูกหลานบ่ได้ลบตัดประมาท
นะครับผม ครับเมื่อกี้เห็นนะครับเจ๊แขกเห็นอยู่ที่ต้นตะแบกครับเห็นเป็น
งวดที่แล้ว
58นะครับแต่ว่า8ตัวชัดเจนมากนะครับ
39ก็ยังอยู่
8ตัวใหญ่มากนะครับ8
ว่าขอเพิ่นขอจังไดก็บ่เห็นมื้อนี้มาผูกแขนให้เพิ่นเราจังเห็นจังได
นะครับ นะครับตัวเลข8ชัดเจนมากนะครับ
เอาตาไปตามมันตาไปว่ามัน58คักๆแล้ว
58ด้วยนะเจ๊เนาะ
จ้าที่แรกเห็นเลข8ตัวเดียว
5885 เด้อนี่เนี่ย
จ้าเสียวยังใส่ก็เว้าจนปากจนคำมันจังให้เห็นเลข5เนาะ <laughs> เบิ่งเอาเนาะเป็นแนวทางเนาะ
ว่า เจ๊ขอเพิ่นก่อนแม่นบ่ครับ
ค่ะ
จ้า
เจเห็นชัดเจต่างก็เห็นคือกันค่ะท่านผู้ชม
จ้า
ท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่เนาะอ่ะผู้ใดเขามา
มาเบิ่งเอา
58นะครับตาใครตามันเด้อ
เบิ่งกะ ลองคอมเมนต์เบิ่งเด้อค่ะ
จ้าเลขเก้าก็ยังอยู่เห็นบ่39นี่
โชคลาภ โชคลาภเป็นของส่วนบุคคลนะครับเด้อ
นี่เลข39เห็นงวดที่แล้วเห็น งวดที่แล้วเห็น 39
ตอนนี้เป็น85
58 85
58 85
ชัดดีค่ะ เห็นเลข 8 เลยค่ะท่านผู้ชม ในกล้องก็เห็นชัดชัดเลข 5 ชัด เลข 5 ก็ชัด เลข 8 ก็ชัด แต่ว่าเลข 5 ตัวน้อยแม่นบ่ค่ะ
จ้า เลข 5 ตัวน้อย
เลข 5 ตัวน้อยจักหน่อย
เลข 5 อยู่ข้างหน้าเลข 8 น่ะ
จ้า เลข 5 หน้าเลข 8 ให้คันเขาหาแต่เขาเรียกข่อยมื้อนั้นได้ว่าที่มันนี่รับสัมผัสข่อยอยู่หั่น
ครับ
แม่
ค่ะ
จำได้บ่
ค่ะ
มื้อนี้มาเห็นจังซี่แหม
เอา ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ พี่น้องนะครับ ตัวเลขอยู่ที่ต้นตะแบกนะครับเนาะ นะครับ ก็โปรดให้ทุกท่านได้ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ตัวเลขที่ต้นตะแบกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อพี่น้องนะครับ นะครับ เฮาเป็นนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้แค่นั้นนะครับ นะครับ ผมเจ๊แขกก็เห็นเป็นเลข 5885 นะครับ อยู่ที่ต้นตะแบกนะครับผม นะครับ ในงวดที่แล้วเราก็เห็น 3993 นะครับ นะครับผม งวดที่แล้วเราก็เห็น 93 อยู่ที่ต้นตะแบกนะครับผม ครับ งวดนี้เราเห็นเป็น 5885 นะครับ แต่ว่าเลข 8 ในตัวชัดเจนมากนะครับ นะครับ เลข 8 เนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับผม เอาถอยหลังเจ นู้นแม่ไปส่องมือเพิ่นนะครับเด้อ
จ้า ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆ อีกทีหนึ่งนะคะ
โอ้ งวดก่อนแม่ก็เห็นคือกัน อ๋อ อ๋อ ไหนก่อน อ๋อ ครับ ครับผม นะครับ บาง เอาเห็นกันหลายนะครับเนาะ เอา ใส่ ใส่ละใส่
เดี๋ยวหายก่อนนะครับ เดี๋ยวหายก่อน
ดูนะคะ รีบดู
โอ้ มันยังซื้อเลข 5 เนาะ
ต้นนี้แหละ
มันยังซื้อคือเลข 5 เนาะเนี่ยเนาะ เนี่ย 45 เนาะเนี่ยเด้อ เออ
ส่องเอานะครับ
แต่ว่าสวยเด้อเนี่ย เลข 45 เนี่ย สวยสวยเนี่ย เนี่ย 45 นี่เด้ นี่ นี่ สวยนี่ นี่ นี่
สวย มันมา 45
เออ สวยเลย ป๊าด คืองามแต่เลข 45 เนี่ย
ใส่เลข 8 บาดสี่มึงเลย
นี่
เลข 45
อันนี้สาม นี่ทั้งๆ นี่ 8 นี่ นี่ นี่
อ๋อ อยู่ทั้งๆ นี่ 8
เออ ข้างใต้นี่
นี่ นี่ คู่นี่ครับ
45
อ๋อ ครับ
เนี่ย สวยดีเนี่ย
แต่ผมเห็น ผมเห็นตอนนี้คือ 39 นี่คู่นี่ คู่บน
แต่ว่าตัวนี้งาม งามอีหลี ตัว 45 นี่งามนี่
เห็นตัวใด
นี่ครับ อันนี้เลข 9
อ๋อ เลข 9
อันนี้เลข 3 นะครับ นี่เลข 3 อันนี้เลข 9 ครับ นี่ 39
อ๋อ 39
แล้วเลข 8 นี่ชัดอยู่ อันนี้ 368 ข้างบนเป็น 39 ผมเป็นยังไง แต่ว่า
อ่ะ
ถ้าเพิ่นให้อีก เพิ่นจะให้ตัวใดเท่านั้น แต่ 8 นี่ 68 มาชัดอยู่
นี่ครับ เอาเนี่ย
3 39 ข้างบนสองตัว
นี่ครับ ชัดบ่
อันนี้เป็น 68 ครับ ก็แล้วก็ เออ นี่ คู่ตัวนี้กับตัวนี้เป็น 39
นี่ชัดป่ะครับ นี่ 8 เห็นชัดป่ะนี่
ครับ ยับขึ้นไปอีกจักหน่อยนะครับ เป็น 39 392 หรืออีกอย่างนะครับ ลงโตนะ อ๋อ นี่ผมเห็นกันนะ
เอาวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์เบิ่งเอา อยู่ใน
ขึ้นไปอีกนิดนึง
หน้าจอนะครับเนาะ
ครับ ฟัง นี่ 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 เห็นบ่ครับ โอ้ 39 39 แต่ว่าตัวขีดเนี่ย แต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเบิ่งคือผมบ่ แต่อันนี้มัน 68 แม่นอยู่ แต่ว่า 39 ครับ แม่น 39 นะชัดอยู่ครับ 39 ชัดอยู่ นี่เลข 8 นี่ชัด
เลข 8 นะชัดมากเนาะ เลข 8 นี่ชัดเจนนะครับ
เลข 8 ชัดเป็นพันเลย ผมเห็น 39 ผมเห็น 39
เรียกว่า 39 นี่ชัดเจนข้างบนนะครับ 339 เนาะ
8 ครับ
เห็น 58 กับ 68
เป็น 39
ครับ 39 เพิ่นเห็นงวดที่แรก
แม่นกับแม่นทนละจ้า
8 บ่ครับ
8 8 เพราะผมมัก 8 8
โอเค เอาเจ๊แขก
จ้า
8 8
เจ๊แขกเห็น
8 ตัวเดียว เห็น 8 ตัวเดียว
เจ๊แขกไม่เห็นเพิ่นมาขอเนาะแม่ เจ๊แขกก็เห็นเลข 8
งวดที่แล้วเพิ่นให้บ่ได้ผูกแขนเพิ่น ว่านหาจังได๋เบิ่งจังได๋ก็บ่เห็น มื้อนี้ได้มาผูกแขนเอาเพิ่น
โอ้
เพิ่นจังให้เห็นเลขว่า
เอาฝ้ายมาผูกให้เพิ่นเนาะ
จ้า งวดที่แล้ว
ยกขึ้นนิดหน่อยนะ
เพิ่นให้ถืกเด้ งวดที่แล้ว
นั่นก็ 8
39 ตรงๆ เลยลูก
เอาซี้เบิ่งครับ ซี้เบิ่ง ซี้เบิ่งครับ ซี้พุ่นครับ ซี้ใส่หม่องไอ้ต้นไม้เลย
ชัด แต่อีกตัวหนึ่งบ่ชัด แต่ 8 นี่ชัดเลย
แต่ว่า 8 ชัดเจน
ชัด 8 เต็มๆ เบิ่งอย่างหนึ่งคือ 3
เออ ก็นั่นน่ะเด้อนะ เออ ไปแล้วก็มาเอา
ได้ครับ จับได้
มัน
เห็นบ่ 8
เอ้า มาเบิ่งเรานี่มันบ่แม่นเลข 3 เด้
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
เบิ่งเรานี่มันเป็นเลข 3 เลยบัด
บูชาได้แม่เด้อ เออ ก่อน
มันเป็น 89 นี่
เห็นบ่ 8
นั่นมันเป็น 89 เมื่อกี้ผมเบิ่งเป็น 39 มันเบิ่ง มันเป็น 89 ข้างบนนี่บัด
10 บาท 9 บาทก็ดีคือกันแล้วแม่บูชา
นี่ นี่
ดึงมาทางนี้นะครับ มามุมนี้นะครับ
เอามุมนี้เนาะ เอามุมนี้เอา
กล้องมันชัดกว่า
โอ้ย
เอา
3 389
คือเก่า แต่เฮากินบ่ทาน เออ ท่านหน่อยก็บ่เป็นหยัง เออ
39 นี่งวดก่อนเพิ่นเห็นงวดก่อนครับ
ได้มา
ครับ งวดก่อนเพิ่นเห็นที่ 39 อยู่ตรงนี้ แล้วงวดนี้เพิ่นมาเห็นอยู่นี่ครับ นี่แหละที่เพิ่นเห็นนะ นี่แหละเพิ่นเห็นนี่แหละ เพิ่นเห็น 58 ครับงวดนี้
มาแน่แล้ว เออ
ครับ
นี่มุมนี้ชัดเลย
บ่ทันได้เห็นอยู่เพิ่นบัง
แล้วก็แล้วสิแล้ว
98
98 บ่
98 98
เนาะ
98
8 เนาะ
ตัวนี้เป็น 9
39
98
โอ้
98 98 98
เออ ผมรอเนี่ยมันก็
ชัดเลย
ท่านการ บ่มีเวลา ก็เลยพักไปตีไว้
นี่พี่น้องต้องใช้วิจารณญาณนะครับ มองจากแต่ละมุมก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
เตา
ตาบ่ดีคือหมู่นำ
บ่ นี่ชัดเลย
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจน ชัดเจน
ตัวไหนครับ
98
98 ก็เบิ่งดีๆ ก็ข้างล่าง 58
ตัวนี้คือ
58 ก็คือครับ ครับ
ว่าข้างบนน่ะ 3
ครับ 3 อาจจะเป็น 358 ที่ก็ได้นะครับ ครับ
8 นี่เต็มๆ เลยครับ
ครับ 8 แต่ว่า 8 8
มาเลย 8 เต็มๆ
แต่ว่า 8 ตัวมันเกิ่งเลยเหรอนี่ครับ 8 ตัวมันเกิ่งเลย
ตัวมันเกิ่ง
8 ตัวมันเกิ่งครับ นี่ครับ นี่ 8 ตัวมันเกิ่งครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ
ให้เบิ่งนำแน่
ครับ 8 ตัวมันเกิ่งเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่ อยู่มือผมเนี่ย นะครับ 8 ตัวมันเกิ้งนะครับ เอา
เดี๋ยวครับ เข้าไปถ่ายเลยครับ เดี๋ยวรอจักหน่อยนึงครับ
ครับ
เห็นบ่เนี่ย 8
8 เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เอาครับ ครับผม ครับ คือการส่องเห็นอยู่ต้นตะแบกนะครับ เห็นเป็นบางคนก็เห็นเป็น 39 บางคนก็เห็น 38 เห็น 89 นะครับ เห็น 58 เห็น 68 นะครับ อยู่ต้นตะแบกนะครับผม แล้วท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ผมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ นะครับผม นะครับ เห็น ครับ เห็นต่างกันก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปกันได้นะครับผม ที่ต้นตะแบกนะครับ นะครับ หลังจากที่เจ๊แขกเห็นงวดแรกเห็น 39 นะครับผม นะครับ เจ๊แขกเห็น 39 นะครับ อยู่ต้นตะแบกต้นนี้นะครับ นะครับ แล้วในงวดนี้นะครับ แกเห็นเป็น 58 นะครับ แกบอกว่าเห็น 58 นะครับ อยู่ต้นตะแบก แต่ว่า 8 นี่ชัดเจนมากนะครับ 8 นี่ชัดเจนมากครับ เลข 8 นี่ชัดเจนมากเลยนะครับ เลข 8 นี่ชัดเจนมากนะครับผม นะครับ ใครชอบตัวไหนก็ลองเอาไปจับดูนะครับผม 8 นี่ชัดเจนนะครับผม 8 นี่ชัดเจนมากเลยนะครับ 8 ยืนไว้เลยนะครับ อยู่ที่ต้นตะแบกนะครับ ผมเห็นมาก เห็นชัดเจนมากเลย ครับ ต้นตะแบกอยู่หน้าศาลปู่ชีผ้าขาวนะครับ ที่วัดกุดแห่นะครับผม นะครับ บ้านเฮาต้นเปือย บ้านเฮาต้นเปือยนะครับ
เอา ไปเอิ้นต้นตะแบก
ต้นตะแบกมาเจ๊
คน อ๋อ แบกเงินแบกทอง
แบกเงินแบกทองนะครับ เอาเจ๊มา เอาเจ๊ อ๋อ ครับ ฮะ เจ๊คิดว่าเป็นตัวใดครับ งวดนี้ <laughs> 58 วะ อ้าว ครับผม นะครับ เด้อนะครับ เจ๊แขกว่าขายลอตเตอรี่นะครับ อยู่ที่วัดกุดแห่นะครับ ครับ เราเห็นในงวดที่แล้ว เราก็เห็นอยู่ตัวนี้แหละครับผม เห็น 39 ในงวดนี้เราเห็นเป็น 58 นะครับ แต่ว่าเลข 5 บ่ค่อยชัดเจน เลข 8 เนี่ยชัดเจนมากนะครับ ครับ ต้นตะแบกอยู่ที่ศาลปู่ชีปะขาวอยู่วัด หน้าวัดกุดแห่นะครับ เด้อนะครับ อยู่หน้าศาลปู่ชีปะขาววัดกุดแห่นะครับ นี่ครับผม
ได้ก่อน
ครับผม บรรยากาศนะครับ ที่วัดกุดแห่นะครับ มีประชาชนนะครับ ได้มากราบไหว้ขอโชคขอพรกับพ่อปู่ชีผ้าขาวนะครับ นะครับผม มากันตลอดทั้งวันนะครับ นะครับผม อย่าลืมนะครับผม วันที่ 28 นะครับผม 28 กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ วันที่ 28 นะครับผม รอตัวเลขด้วยกันนะครับ วันที่ 28 ที่วัดกุดแห่ ครับผม ใครห้ามพลาดนะครับผม กดติดตามมาเลยนะครับ วันที่ 28 นะครับผม ตอนสายๆ เราจะได้รับตัวเลขกันนะครับผม แล้วทางช่อง YouTube ทุกช่องจะปล่อยตัวเลขในเวลาช่วงบ่ายๆ นะครับผม ช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆ ครับ บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ เราจะปล่อยตัวเลขลงไปในช่องให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม นะครับ วันที่ 28 นะครับผม อย่าลืมอย่าพลาด ห้ามพลาดเลยนะครับ ครับผม นะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง